สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สาม ปุ๋ยรุ่งอรุณลีกนะครับในรอบ CHAMPIONS LEAGUE โซนล่างนัดที่ สาม ครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬากลางจังหวัดอ่างทองครับเป็นการพบกันระหว่างทีมอ่างทอง เอฟ ซี ครับเปิดบ้านพบกับสงขลา เอฟ ซี โดยมีคุณธีรัตน์โพพานิชและผมธนทรเลืองสิริรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อของ อ่างทองกันก่อนนะครับเจ้าบ้านก็ผู้รักษาประตู จะเป็น อัครพลรู้ธรรมนะครับแนวรับจะมีตวนมูฮัมหมัดฟัสยัมนิเลาะนะครับวุฒินันท์แสงสุภาวัชรพลศรีนินสราวุธมั่นจิตตรงกลางจะเป็นกมลโพทองนะครับแล้วก็มีพงชนะทองกิริต แนวรุกจะมีปฏิทานปั้นเหน่งเพชรนะครับเคาซี่เหยาเฮอร์มัน วิภูคชวงศ์ หน้าตัวเป้าเป็นคารัมไอริสครับนี่เป็นของฝั่งของอ่างทองนะสงขลานะครับ มาในระบบ สี่หนึ่งสองสาม ผู้รักษาประตูเป็นจารุเดชละมูดนะครับแนวรับจะมีพรเทพหิมละวิกเตอร์กปินันอาทิตย์พรหมขันอับดุลฮาฟิดนิบูตรงกลางจะมีโนโต้บุญตะวันอันวาลิมานะฤทธวานเรืองช่วยแนวรุกมีอัครัมมามุด อาลียูไมเคิลแล้วก็เอเคเน่วิกเตอร์เอซิเก
ถือว่ายังมีโอกาสเลยครับ
นัดล่าสุดไปเสมอพัทลุงนะครับ ศูนย์ศูนย์
รอสัญญาณจากทางผู้ตัดสินครับ อาครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันแล้วครับ สงขลาทีมเยือนนะครับในเสื้อสีฟ้าสลับดำนะครับส่วนอ่างทองเจ้าบ้านครับ เสื้อสีขาวอ่าเสื้อสีเหลืองเลยครับ มีจังหวะเบียดกันผู้ตัดสินปล่อยเลยครับ จ่ายยัดเข้ามาครับอาริวแทงต่อมา อัครัมได้ยิงลูกนี้โอ้ยบอลชนคานสนั่นเลยครับยังเก็บได้ เอเคเน่ จ่ายยัดมาใหม่ครับ แต่คือหลังลูกนี้ จับบอลไม่ดีอ่างทองเอาตัวรอดมาได้
ครับต่างคนต่างไม่ยอมกันนี่เป็นจังหวะที่ อัครมครับยิงลูกนี้ชนคานครับโอ้โห เป็นจังหวะ ครั้งที่สองของอัครมด้วยนะครับ ครั้งแรกนั้นยิงข้ามครั้งนี้ยิงชนเสาก็เออชนคานครับขอไปครับ
ครับ บอลแทงลูกนี้อาก็วิ่งแข่งกันมาเร็วด้วยครับถึงก่อนครับอาริวอาริวสุดเส้นหลังหักกลับมาแล้วชาร์จแล้วเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ของสงขลาครับยิงเข้าไปครับ
เอาจนได้ครับสงขลา
อืม หมายเลขยี่สิบนะครับอันวาอาลีมามาครับ
อันว่า โอ้เอาจนได้ครับเนี่ยครับ นี่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสงขลาขึ้นนำครับ อันวา
อือหือ
นี่ชมภาพช้าครับจังหวะเขาให้บอลมาด้วยครับแล้วดูเหมือนวัชรพลปล่อยให้ อาริอูวิ่งครับไม่เข้าไปประกบแล้วเปิดตัดเข้ามานี่เรียบร้อยเลยครับเล่นกันสองคน
โอ้โห วัชรพลศรีนินเจ็บอะไรหรือเปล่าครับเรียกว่าไม่วิ่งไล่ตามเลยครับปล่อยให้อาลีอูแซงดื้อๆเลยครับ แล้ว
คือไปชะงักอะไรหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ
วิ่งขยกขยเยกเหมือนเจ็บหรือเปล่าครับ โอ้แต่ถ้าไม่เจ็บนี่คือแบบพลาดแบบไม่น่าพลาดเลยนะครับวัชรพลกองหลังของอ่างทองครับเพื่อนหอบแฮกๆเลยครับตามมา
แล้วก็เล่นกันสองคนเองนะครับจังหวะแรกจ่ายมานี่ก็คือ อันวาเนี่ยแหละครับ
ถึงวิภู วิภูสุดเส้นหลัง หาช่องอยู่คือหลังมา ไฟยาสามได้เปิดลูกนี้แล้วโอ้โหยิงวืดครับคูซิเหยามีเพื่อนรออยู่เปิดกลับมาใหม่นาเขตโทษวิ่งมาแปะแล้วเรียบร้อยตีเสมอเลยครับกมลโพทองหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอ่างทอง โอ้โหยิงลูกนี้จากนอกกรอบเขตโทษครับซุกตุงตาข่าย
โอ้แล้วมาเร็วด้วยนะครับประตูตีเสมอนาทีที่ห้าสิบครับโอ้เล่นมาได้ห้านาทีครับโอ้เอาละครับเกม ออกรถออกชาติขึ้นเลยนะครับแม่จะน่าจะได้จังหวะตั้งแต่คุซิเหยาล้มตัวยิงแล้วนะครับแต่วืดไป
ครับ
โอ้ตั้งกันใหม่ครับมานี่แหละครับชมภาพช้าครับจังหวะนี้วิภูครับให้แล้วเปิดเข้ามาเนี่ยครับคุซิเหยายิงวืดครับ โอ้ บอล ตบเข้ามาแล้วให้กับกมลครับยิงลูกนี้กมลโพทองเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่ห้าสิบครับ
แปแบบเน้นๆเลยครับบริเวณหัวกะโหลกนั่นแหละครับโอ้โห เสียบมุมเข้าไปครับอาครับแบบนี้ สงขลา จากสามก็เหลือหนึ่งครับ จากสี่แต้มที่มีอยู่ก็บวกอีกหนึ่งก็เป็นห้าครับ ฟรีคิกของสงขลาครับ จะได้เปิดเข้ามาลุ้นครับลูกนี้ อ่าครับเปิดโด่งเข้ามาเอาสกัดไม่ดีด้วยโอ้ยเกือบเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าครับ แม่ต้องดูว่าเป็นจังหวะยิงหรือว่าจังหวะสกัดครับแต่ว่าคนนี้เซฟและเจ็บเลยครับอัตพล
ชมภาพช้าครับจังหวะนี้ครับ
อื
โอ้โห
ม จังหวะแหย่เท้ามายิงของวิกเตอร์นะครับโอ้โห
ใช่ครับเนี่ยครับแย่ดีดไปเลยเนี่ยครับโอ้โห เกือบไปครับเกือบได้ประตูขึ้นนำครับโอ้โหแต่คนนี้ก็ super save เลยครับ
ข้างในทำชิ่งกับเพื่อนอาหลบมาหนึ่งแล้วหลบไปสองหลบไปสาม ออกมาด้านข้างสวยเลยครับ บัสลีออกมาด้านข้างพรเทพได้เปิดแล้วถึงด้วยบอลโอ้โหจอจอของอาริอู โอ้โหแกมงบิดเยอะไปหน่อยครับหลุดกรอบออกไป
โอ้โหเต็มเต็มศีรษะเลยนะครับ บิดไปผิดองศาไปนิดเดียวเองครับเนี่ยครับพรเทพเปิดมาให้นี่โอ้โหข้ามมาหมดเลยครับโอ้โห อรรถพลนี่มองตาปริบๆแล้วครับลูกนี้เนี่ยครับ
กองหลังคนสุดท้ายคือวุฒินันกระโดดขึ้นพลาดแล้วครับแต่คนที่พลาดกว่าคืออาริอูครับ
องศาผิดไปสององศาเองครับเฉียดไปนิดเดียว
โอ้สงขลาเปิดเร็วสวนกลับขึ้นมาเลยครับสาดขึ้นมาลูกนี้ เอาเอาบอลลงสวยด้วยครับเอเคเน่อาซิเก้ครับข้างในมีเพื่อนรออยู่แต่ว่าครอสแล้วยิงยิงหลุดไปอีกแล้วครับอาริอูโอ้โหโอกาสทองส่งเขาครับโอ้เรดาร์หายไปไหนครับตอนนี้
โอ้โหเรดาร์ล็อกเป้าไม่อยู่ครับนี่ครับชมภาพช้าจังหวะที่เคนเน่เปิดให้นี่โอ้โหนี่ต้องบอกว่า สวยงามมากครับยิง มันออกข้างไปเฉยเลยครับ
แปรบิดไปหน่อยครับกะให้หลบผู้รักษาประตูครับแล้วบิดหน้าเท้ามากไปครับมันเลยหลุดกรอบโอ้โหผู้รักษาประตูในขาตายไปแล้วด้วยครับ
โอ้โห เจ้าตัวยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับยิง
โอ้โห
ยิงออกได้ยังไง
บัสลีต้องคืนมาครับพรเทพครับเปิดมาใหม่แล้วโหม่งลูกนี้หลุดกรอบออกไปอีกแล้วครับวิกเตอร์โอ้โห
โอ้ โห
สามครั้งเหนาะๆของสงขลาไม่ได้เลยครับ
โอ้โหมาเป็นชุดๆจริงๆครับสงขลาลูกนี้ชุดนี้นี่ครับพรเทพก็เปิดเหมือนเดิมครับแล้วลูกนี้โอ้โหวิกเตอร์โอ้โหนี่ก็เช็ด เสาไปนิดเดียวครับ คือ อรรถพลนี่ยังไงก็ไม่ทันแล้วครับลูกนี้โอ้โห
วันนี้ถ้าไม่ชนะนี่โทษใครไม่ได้เลยครับสงขลาครับจังหวะจบสกอร์ของพวกเขาสามครั้งที่พลาดไปแบบจ่อๆเลยครับ
เอาละครับออกบอลไปทางปฏิภาณอีกแล้วครับแล้วก็เจอกันคู่เดิมครับเนี่ยครับโอ้โหเอาแล้วหลุดมาได้ด้วยครับแล้วยกเข้ามาลูกนี้เอาเข้าด้วยครับโอ้โห
โอ้แซงครับอ่างทอง สองหนึ่ง ครับโอ้ท้ายเกมสงขลาช็อกเลยครับเกมนี่ช็อตไปดื้อๆเลยครับดูว่าสกัดเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าครับแต่ว่าตอนนี้ สองหนึ่ง แล้วครับอ่างทองนำครับ
โอ้นาทีแปดสิบหกครับอือ
แม่ ศูนย์แต้มจากสองเกมแรก ถ้าเกมนี้ได้สามนี่มีลุ้นเลยเลยครับโอ้
โอ้ได้ลุ้นเลยล่ะครับ
กลับมาฟื้นเฉยเลยครับอ่างทอง เดี๋ยวดูภาพช้าครับนี่ครับ ปฏิภาณได้เปิดแล้วอือหือสกัดเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าครับ
ไม่ชัดครับมุมนี้ดูมุมนี้ดีกว่าครับ เปิด
โอ้โหหน้าอกของอาทิตย์ครับ
ใช่ไหมครับ
อาทิตย์พรหมขันธ์ครับ
เออเนี่ยครับเปิดเข้ามาแล้วนี่ครับอาทิตย์เดี๋ยวดู โอ้ครับโดนอาทิตย์จริงๆครับหน้าอกครับ
อือหือ เอาครับสกัดเข้าประตูตัวเองครับอาทิตย์พรหมขันธ์ครับเซนเตอร์แบ็กของสงขลาครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับโอ้โหอ่างทองครับ พลิกแซงเอาชนะสงขลาไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมนี้ก็สงขลานำก่อนครับอันวาอาลีมามะนาทีสามสิบหกนะครับอ่างทองมายิงครึ่งหลังครับกมลโพธรนาทีห้าสิบแล้วก็ ทำเข้าประตูตัวเองของอาทิตย์พรหมขันนาทีแปดสิบแปดนะครับอ่างทองเก็บสามคะแนนแรกในรอบ CHAMPIONS LEAGUE ได้ครับหลังจากแพ้มาสองเกมก่อน ส่วนสงขลามีสี่แต้มเท่าเดิมครับ ผู้ตัดสินต้อง